สวัสดีครับสายสีไฮโลไฮเทคนะครับวันนี้จะมารีวิวฝาไฮบิดนะครับฝาไฮบิดนะครับฝาไฮบิดก็จะมีฝาก็จะมีฝามีจานนะครับลูกก็ลูกวัดดวงนะครับฝาก็ฝาวัดดวงนะครับถ้วยก็จานก็จานวัดดวงนะครับเราจะมารีวิวให้ดูครับสมมุติว่าก็แทงผ่าปากเร็งต่ำแล้วก็บิดเอาหกมาครับบิดเอาหกบิดก็บิดค่อยๆนะครับไม่ได้บิดยากหรอกบิดวิธีบิดนะครับอย่างนี้ก็เป็นหกนะครับ สมมติเปิดนี้เราจะเอาต่ํามาครับแล้วมุดเขี่แล้วสมมติห้โลมันออกอย่างนี้นะสมมติมันเป็นสี่กับเบี่ยวนะครับเราจะบิดเอาเอาต่ํานะครับแล้วก็บิดเอาเอี่ยวมานะครับใฮโลเราบิดเอาเอี่ยวมาได้ครับมันก็มีสองขั้วหกเอี่ยวนะครับอแลก็บิดเอาเหี่ยวนะครับออาเป็นสี่เอี่ยวนะครับสําหรับต่างแขวดก็เล่นหน้าลายหน้าลายก็เล่นได้นะครับหน้าลายสมมติว่าหน้าลายหน้าลายนะครับสมมติเปิดนี้เราจะเอาเอาห้าแล้วก็บิดเอาห้ามาได้อะบิดเอาห้ามาได้ บิดเอาห้าไมาได้นะครับอ่าเอาห้าเอาเสร็จเปิดนี้เราจะเอาหกแล้วก็บิดเอาหกมาได้นะครับหกต่อเนื่องนะครับบิดต่อเนื่องได้เลยนะครับบิดเอาหกนะครับบิดง่ายเลยครับฝาบิดนะครับนี่เราจะบิดเอาหกแล้วเราก็บิดเอาสี่ครับทีนี้เราก็บิดเอาสี่แล้วบิดเอาสี่ได้เลยนะครับแบิดนหกสี่เดี่ยวนะครับอ่าวันนี้เราก็บิดเอาสี่นะครับ ฝาไอ้นี่สล้านสายสี่ไฮโลไฮเทคเขเรียกว่าฝาบิดนะครับฝาบิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับฝาเป็นฝาวัดดวงนะครับก็จะเล่นก็เล่นง่ายๆนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอิ็อกซ์มาสอบถามเข้ามาครับเบอร์โทร0949464888ดีก็0949464888นะครับฝาบิดนะครับฝาบิดไฮโลนะครับคนไหนที่ชอบเขย่าที่ชอบเป็นเจ้ามือเอาไว้เขย่าได้นะครับ